พามาทำเมนูป๊อปคอร์นจ้า เดี๋ยววันนี้จะมาทำเอ่อข้าวโพดป๊อปคอร์นนะคะทำกินเองง่ายๆค่ะ ก็ตอนแรกนะคะก็จะใส่น้ำมันพืชนะคะ หรือจะเป็นน้ำมันอะไรก็ได้นะคะ เอาสักสามช้อนโต๊ะนะคะ ตอนนี้ยังไม่เปิดไฟนะคะ แล้วเสร็จแล้วนะคะก็จะเอา เอาเนยนะคะ เนยสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตอนนี้ยังไม่เปิดเตานะคะ เราจะใช้ไฟ ไฟเบานะคะ จะไม่ใช้ไฟแรงเกินนะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนๆนะคะ พอช่วงนี้นะคะ พอเนยละลายแล้วก็เอาใส่ข้าวโพดไปได้เลยค่ะ ก็เอากะกะเอานะคะ ใครจะเอ่อจะใช้มากใช้น้อยก็คือดูปริมาณในกระทะ จะใช้เป็นกระทะก็ได้นะ หรือใช้เป็นหม้อก็ได้ค่ะ อันนี้ก็ ไม่ใส่ก็ใส่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเต็มกระทะเลยนะคะ แล้วก็ ตรงที่กระทะฝาปิดเอากระดาษทิชชู่ก็ได้นะคะ อุดเราตรงนี้รูไว้นะคะ ความร้อนจะได้ไม่ออกไปข้างนอกนะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆอย่างนี้ไปเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ไม่ต้องเร่งไฟนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไหม้ ถ้าใครมีเอ่อเม็ดข้าวโพดแห้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่ทำตักๆเอาไว้เนี่ยก็เอามาทำเอ่อเป็นข้าวโพดป๊อปคอร์นนะคะข้าวโพดคั่วกินทานเล่นได้นะคะ ทำไปเรื่อยๆใจเย็นนะคะ ก็เดี๋ยวเปิดโดนความร้อนเดี๋ยวก็จะเริ่มแตกนะคะ เห็นไหมเริ่มแตกแล้ว นี่เริ่มแล้วนะคะ นี่ นี่ แล้วโอ้ยมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ โอเค เห็นไหมคะแตกกันแล้วค่ะ โอ้ เราก็จะปล่อยเลยนะคะ แล้วก็คอยเขย่านะคะ คอยเขย่า เดี๋ยวต้องหาผ้ามาจับก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะเขย่ากลัวมันจะไหม้ข้างล่างนะคะ เพราะถ้าไม่เขย่าไหม้แน่นอนเลย เนี่ยเราก็จะปล่อยให้เขาเอ่อ แต่ก็ยังจะดังปุ๊บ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 ด้านล่างนะคะ พอเสียงเงียบไปแล้วนะคะ ไม่มีเสียงแล้วก็แสดงว่าด้านในนี่แตกหมดแล้วนะคะ แล้วก็เอาเกลือใส่ได้เลยค่ะ นี่ แล้วเราก็เอาเกลือโรยๆเลยนะคะ แล้วเราก็เขย่าเขย่าค่ะ เขย่าเขย่าให้เกลือเข้ากันนะคะ นี่ใส่เอ่อถั่ว ข้าวโพดใส่ข้าวโพดเยอะไปนะคะก็เลยเต็มกระทะนะคะ นี่ เราก็จะได้นี่ อืมข้าวโพด คั่วเองนะคะสดๆใหม่ๆเลยค่ะ